สวัสดีครับเธออยู่ที่ร้านทงคัตสึวาโก พาเพื่อนๆมาทานข้าวกันนะครับ ข้าวของร้านนี้จะเสิร์ฟแบบร้อนๆ ควันหอมฉุย เพราะร้านนี้หุงข้าวทีละหม้อ แถมหุงด้วยหม้อฮากามะ รับประกันได้เลยว่า ข้าวที่สั่งมาจะมาแบบร้อนๆ ควันลอยหอมฉุยแน่นอนครับ ทงคัตสึร้านนี้ สีเหลืองอร่าม กรอบแบบไม่แข็งเกินไป และที่สำคัญไม่อมน้ำมัน เพราะเขาใช้น้ำมันพืชบริสุทธิ์ สูตรเฉพาะทางร้านครับ และที่สำคัญสามารถเติมน้ำซุปกะหล่ำปี ข้าวได้แบบไม่อั้นเลยครับ ปัจจุบันขยายสาขามากกว่า สองร้อยเจ็ดสิบ ทั่วญี่ปุ่นและอีกหลายประเทศครับ ทาวีสั่งชุดเด็ก ได้ของเล่นฟรีอีกหนึ่งชิ้นด้วย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ส่ง Super Chat Super Sticker Super Thanks ให้ทวีด้วย บ๊ายบาย